แฟน Liverpool ที่เชียร์กันมาอย่างเงี้ยปี 95 พี่ก็ประมาณเดียวกัน
ครับ
มันต้องมี moment แบบใจสลาย
อืม
กับการที่นักเตะ ที่เรารักย้ายออกไป
ครับ
สำหรับวิทย์มีไหมคนที่แบบพอพูดถึงแล้วแบบ <laughs> เหมือนโดนแฟนทิ้ง
มีครับ
คนนั้นคือ
โอเว่น
อ๋อเหรอไมเคิลโอเว่น
ใช่คือตอนนั้นเนี่ยคนนักเตะก่อนที่จะชอบซาร่าอะไรเงี้ย
อ่ะ
ก็คือชอบแม็กมานามานมา
อืม
ย้ายไปมาดริดโอเว่นก็ไปมาดริดเหมือนกัน
อืม
<laughs> คือตอนนั้นเนี่ยมันแบบ คือเสียใจอย่างหนึ่งเพราะว่าโอเว่นเนี่ยย้ายไปปี2004
อืม
ซัมเมอร์ปี2004ตอนนั้นเนี่ยลาฟาเพิ่งเข้ามาแล้วก็คือเหมือนกับว่า
ค่ะ อืม
คือมาดริดเนี่ยตอนนั้นเป็นช่วงกาแล็กติกอสแล้วก็เหมือนกับซื้อแบบสตาร์ทุกปีตอนนั้นโอเว่นได้บัลลงดอร์
อืม อืม อืม
คือเราคิดในใจว่าแบบเฮ้ยยุคใหม่เพิ่งเปลี่ยนโค้ชเนี่ยจากอูริเย่เนี่ยมาสู่ยุคของลาฟาเนี่ย
ค่ะ
คือนักเตะ key man อันดับหนึ่งโอเว่นเนี่ย
อืม
คืออยากให้อยู่ต่ออ่ะ
เออ
คือควรจะแบบอยู่ด้วยกันต่อน่ะแบบไม่ใช่แบบปล่อย
อืม
Liverpool ไว้กับชิบิซิเซ่หรือมิลานบาลอสเนี่ยมันควรจะมีแบบโอเว่นคอยแบบประคองไว้สักคนอะไรเงี้ยแต่เขาก็เลือกไปมาดริดไง
อืม อืมอืม อืม
รู้สึกว่าโอ้โหแบบ hurt อะรู้สึกแบบ
เออ
คือผมว่านะคนทุกคนอะความฝันก็คืออยากให้นักเตะที่ชอบเล่นอยู่ในทีมที่เราชอบ แต่ว่าวันหนึ่งนักเตะที่เราชอบเนี่ยย้ายไปทีมอื่นเนี่ยมันก็แบบ
ค่ะ
เสียใจอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเสียใจแล้วยิ่งโอเว่นไปแมนยูอีกพานิวคาสเซิลแล้วก็ไปแมนยูรู้สึกแบบโอ้โหแบบเฮ้ย
อ่ะ มันได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ
แบบ คืออธิบายไม่ถูกว่าเฮ้ยแบบคือก็รู้อยู่แล้วโอเว่นต้องรู้อยู่แล้วแบบ
อืม อืมอืม
ถ้าเกิดเลือกแบบนี้แล้วจะโดนอะไรอะไรเงี้ย
อืม